อ่าครับ ไอ้เตาลูกนี้ผมจุดมาแล้วประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ผมใส่ฟืนไป อยู่ที่ เกือบเต็มอ่ะ แล้วใช้วิธีการจุดจากข้างบน คือลักษณะการลุกไหม้ของมันก็คือมันจะค่อยๆลุกไหม้ไปช้าๆช้าๆเออ นี่นี่นี่ก็ได้ได้ได้วิธีการใช้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไป เนี่ยถ้าใช้งานประเภท ว่าไม่ต้องการไฟที่มันแรงมากนะ ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่เข้าท่าเลยนะ ที่แรกนึกว่ามันจะหมดไวนะผ่านไปเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว มันจะค่อย ลงไปเรื่อยๆอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเนี่ยทำให้ดู เนี่ยข้างล่างเนี่ยที่ก้นก้นก้นไส้เนี่ยเนี่ยมือยังแตะได้เลยนะเนี่ยเนี่ยผมล้วงไปให้เห็นเลยนะ เนี่ย เนี่ย ยังไม่ร้อนเลย ก็คือหลักการของมันก็คือพอความความร้อนมันยกตัวขึ้นใช่ป่ะ แล้วมันก็จะดูดดูดอากาศเย็น ขึ้นไปไปในห้องเผาไหม้แล้วมันก็ผ่านผ่านรูรอบๆไอ้ ไอ้ไส้เตาเข้าไป ส่วนหนึ่ง แต่เนื่องจากที่เรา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  เอาไอ้ไอ้ไอ้ฟืนที่เล็กๆอะ เรียงไปจนอัดอัดแน่นแล้วมันก็ไม่ไม่สามารถ เข้าลมไออากาศไม่ไม่สามารถที่จะเข้าได้รอบๆได้ ส่วนหนึ่งมันก็เลยออกมาเลี้ยงรอบๆนี้ ซึ่งลูกนี้ผมเจาะรูอากาศด้านบนไว้แค่แถวเดียว สิบหก รู แล้วมันก็จะมี ไอ้รอบๆไส้ แล้วก็ด้านข้างอยู่สองแถว นะครับ เออเนี่ยลักษณะแบบนี้มันมันก็เกิดผลดีก็คือมันทำให้ อากาศ เข้าไปเลี้ยงไม่มาก พอแค่ว่าไม่ดับ แต่ก็มียังมีความร้อนอยู่ อืม แม่มันทำให้การที่เราใส่ฟืนไปครั้งเดียว แล้วก็มันก็อยู่ได้นานมากเลย อันนี้น่าจะน่าน่าจะ ตอบโจทย์นะ สำหรับคนที่ต้องการแบบไม่ต้องการใช้ไฟที่มันแรงมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ก็ลองเอาไอ้ แนวทางตัวนี้ไปประยุกต์ดูเผื่อจะมีประโยชน์นะครับ